ค่ะวันนี้เราไปดูต้มยำปลาทูกันนะคะ ไปดูเลยค่ะ ปลาทูนะคะ มีปลาทูค่ะปลาทูนึ่งนะคะ ใบกะเพราค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศค่ะ น้ำมะนาวผงชูรสหรือผงนัวค่ะ ใช้เกลือนะคะพริกป่นค่ะ ตั้งน้ำเลยค่ะ ตั้งน้ำข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไปค่ะมะเขือเทศ เดือดแล้วนะคะปลาทูนึ่งค่ะ ลงเลยค่ะ สามตัวพอกินไม่หมดนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลผงชูรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ ใบกะเพราลงค่ะ ใบกะเพรากะเพราลงทั้งสวนเลยค่ะพริกป่นลงค่ะ ตามด้วยมะนาวมะนาวค่ะสองผลนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต้มยำปลาทูใบกะเพราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลาทูน้ำใสใบกะเพราค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ